ทุกคนลองคิดภาพตามฟ้านะ ถ้าวันนี้เราทุกคนอายุ 60 ปี แล้วมีเงินเข้าให้เราทุกปีแบบไม่ต้องลุ้นอะไรเลย แล้วถ้าวันนี้ฟ้าอยากมีเงินใช้เดือนละ 30,000 ตั้งแต่อายุ 60 ต่อเนื่องไปจนถึงอายุ 90 ปี ทุกคนคิดว่าฟ้าจะทำได้ไหม เอาจริงๆคือฟ้าวางแผนสร้างรายได้ประจำที่แน่นอนให้กับตัวเองมาหลายปีแล้ว รวมถึงได้ออกแบบแผนนี้ให้กับลูกค้าหลายๆคนด้วย โดยที่รายได้ฟ้าเข้ามา ฟ้าหักเก็บต่อเนื่องไปเลยนะ เดือนละ 20,000 หักลืมไปเลยจนกว่าฟ้าอายุครบ 59 ปี พออายุ 60 ฟ้าจะมีเงินเข้าบัญชีทุกปี ปีละ 360,000 บาท หรือว่าเดือนละ 30,000 ต่อเนื่องไปจนถึงอายุ 90 แบบไม่ต้องลุ้นอะไรเลย ซึ่งเครื่องมือการเงินที่ฟ้าใช้วางแผนตัวนี้ชื่อว่าประกันบำนาญ รู้ไหมว่าถ้าทุกคนเริ่มวางแผนตั้งแต่วันนี้ตั้งแต่อายุน้อยๆ จะใช้เงินเก็บในจำนวนที่น้อยกว่าที่ฟ้าทำแต่ว่าสามารถสร้างเงินบำนาญให้ตัวเองในจำนวนเงินที่เท่ากันกับฟ้า นั่นหมายความว่าถ้าเราเริ่มวางแผนเร็วยิ่งได้เปรียบ แล้วไม่พอเครื่องมือตัวนี้สามารถลดหย่อนภาษีได้สูงสุดถึง 200,000 บาท ใครที่ฟังแล้วชอบไอเดียการออมแบบนี้ก็สามารถทักมาปรึกษาส่วนตัวขอรายละเอียดได้นะคะ